บ้านหลังเนี้ยสี่ล้านกว่าๆส่วนหลังเนี้ยห้าล้านกว่าๆข้างในกว้างได้ที่ดินใหญ่ บ้านก่ออิฐประตูหน้าต่าง TOSTEM อยู่ปริมณฑลนนทบุรีติดถนนใหญ่ และมีคิวรถตู้มารับด้านหน้าโครงการผ่านเซ็นทรัลเวสเกตไปจนถึง บี ที เอส หมอชิตจตุจักรเลยครับ โครงการนี้คือซื่อตรง GEMS บางบัวทอง 340 เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักที่นี่ไปพร้อมๆกับผมเลยครับ
โครงการนี้ถูกพัฒนาโดยซื่อตรงกรุ๊ปครับ ซึ่งเขาทำอสังหามาเกือบ สี่สิบ ปีแล้วนะ อย่างโครงการใหม่ๆก็มีหลายโซนเลย ทั้งพระรามห้า รังสิตนครนายก พระรามสอง หรือต่างจังหวัดอย่างพัทยากับระยองก็มีครับ โครงการที่ผมจะพามาดูวันนี้อยู่ติดถนนทางหลวงสาย 340 บางบัวทองสุพรรณบุรีตามชื่อเลยครับ เส้นเนี่ยเจริญนะกำลังขยายถนนเป็น สิบ หรือ สิบสอง เลนเนี่ยแหละ มีพวกบริษัทใหญ่ๆ คลังสินค้า แล้วก็พวกปั๊มน้ำมันสเกลใหญ่ๆ ข้างในมีร้านให้แวะเพียบเลย ความพิเศษคือเขาเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่ของทางซื่อตรงครับ บนที่ดินกว่า ห้าร้อย ไร่ แล้วค่อยๆพัฒนาโครงการด้านในมาเรื่อยๆครับ อย่างซื่อตรง GEMS ที่จะพามาดูในวันนี้ก็เป็นโครงการที่ แปด แล้ว คำถามคืออาณาจักรใหญ่แบบนี้มันดียังไงครับ
ผมว่ามีข้อดีหลักๆอยู่ สาม อย่างด้วยกันครับ ข้อแรกคือเขามีการออกแบบแนวถนนเมนร่วมตรงกลางเนี่ยกว้างเป็นพิเศษครับ ยี่สิบ เมตรเลย ข้อดีของการมีถนนเมนกว้างๆแบบนี้นะฮะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ ถ้าสมมุติเขาไม่ได้ออกแบบให้ถนนกว้างนะครับ บางทีเราเจอคนที่ขับรถช้า จอดรถริมทางนะฮะ มันก็จะเกิดการจราจรติดขัดนะครับ ถนนกว้างแบบนี้สบายๆเลย ส่วนข้อที่สองคือตรงถนนเมนตรงเนี้ยเขาจะมีการออกแบบเป็นแนวอาคารพาณิชย์ร้านค้าอยู่เพียบเลยครับซึ่งปัจจุบันวันที่ผมเข้ามาดูเนี่ยเห็นว่าร้านค้าพวกเนี้ยเปิดหลายร้านนะ มีทั้งร้านข้าว ร้านนวด ร้านซ่อม ไปรษณีย์ โรงเรียนเรียนพิเศษ แล้วก็มีคลินิกคนกับคลินิกสัตว์ด้วย ผมว่ากลุ่มของลูกบ้านซื่อตรงตรงเนี้ยสามารถออกมาใช้ได้สะดวกใกล้บ้านมากๆครับ และข้อที่สามคือในอาณาจักรซื่อตรงกรุ๊ปตรงนี้นะฮะเขามีคิวรถตู้ส่วนตัวด้วย ซึ่งอันนี้ดีมากๆทุกคน รถตู้เนี่ยเขาจะผ่านด้านหน้าทุกโครงการในหมู่บ้านของซื่อตรงกรุ๊ปตรงนี้เลยนะครับแล้วเขาจะวิ่งออกไปที่แนวรถไฟฟ้าสายสีม่วง ผ่านถนนรัตนาธิเบศร์ วิภาวดี ไปสิ้นสุดที่ บี ที เอส หมอชิตจตุจักรเลยครับ ใครทำงานในเมืองก็สะดวกมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในโครงการกันครับ ทุกคนครับที่ดินโครงการนี้อยู่ที่ประมาณสัก หกสิบ ไร่ครึ่งได้นะฮะ มีบ้านอยู่ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบหก หลังครับ แล้วก็มีซุ้มทางเข้าอยู่ สอง จุดด้วยกันนะ ซุ้มที่หนึ่งที่เมื่อกี้ผมเข้ามาคือเข้ามาจากตัวอาณาจักรซื่อตรงกรุ๊ปเนี่ยแหละฮะแล้วก็ซุ้มที่สองเนี่ยเขาจะเป็นซุ้มทางเข้าเสริมครับ ถ้าเราออกไปด้านนอกเนี่ยมันจะไปออกถนนเลียบคลองลำรีครับ เลี้ยวขวาไปเนี่ยไปโผล่บางกรวยไทรน้อยได้ ส่วนเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยไปออกวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมดูจากผังโครงการทั้งหมดแล้วเนี่ยจะพบว่าบ้านของโครงการนี้ทั้งหมดเลยเขาหันด้านหน้าบ้านไปทางทิศทางลมด้วย เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือกับทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็ไปลองเลือกดูได้นะครับ ส่วน facility ของโครงการเนี่ยพูดถึงสวนก่อน เขาจะมีสวนขนาดใหญ่อยู่สองสวนด้วยกันนะครับ เนื้อที่รวมๆกันประมาณสักสองไร่กว่าได้ อย่างสวนที่หนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นสวนแนวยาวนะ ผมว่าสวนเนี่ยเหมาะกับการมาวิ่งจ็อกกิ้งพักผ่อนครับ เพราะว่าทางเดินทางวิ่งตรงเนี้ยมันกว้างนะ แล้วก็จะเป็น route ทางเดินทางวิ่งแบบยาวๆตรงๆได้สะใจเลย รอบๆสวนเนี่ยก็จะปลูกต้นไม้ไว้ค่อนข้างเยอะครับ มีไม้ดอกเยอะด้วย ก็ได้ความสดชื่นดี ส่วนสวนที่สองเนี่ยก็คือจุดที่ผมอยู่ตรงนี้ครับ ผมว่าสวนนี้เหมาะจะเป็นสวนที่สำหรับทำกิจกรรม active นะ เพราะว่าเห็นมีการวางพวกเครื่องเล่นออกกำลังกายกลางแจ้งไว้ให้ มีโซน playground ที่อยู่ด้านหลังผมด้วยครับ วางอุปกรณ์เครื่องเล่นเด็กไว้ให้ครับ มีสนามฮาล์ฟบาสเกตบอลนะครับ หรือจริงๆแล้วเนี่ยจะมาวิ่งก็ได้นะ เพราะว่าเขามีลู่วิ่งไว้ให้ด้วย แต่ว่าตัวความกว้างอาจจะไม่ได้เท่าตัวสวนหนึ่งนะครับ นอกจากสวนสองเนี่ยข้างๆกันเนี่ยมีอาคารคลับเฮาส์อยู่ด้วยทุกคน ซึ่งอาคารคลับเฮาส์เนี่ยก็มีฟังก์ชันอีกหลากหลายนะ ตรงทางเข้านะฮะเป็นจุดนั่งแบบรวมพลได้นะครับ เข้าไปด้านในเนี่ยเราจะเจอกับห้องล็อบบี้ขนาดใหญ่ ฝ้าเพดานสูงนะครับ จะมานั่งอ่านหนังสือ หรือจะพาลูกๆมาเล่นของเล่นในห้องนี้ก็ได้นะฮะ ออกไปด้านนอกก็จะเจอกับสระว่ายน้ำครับ เป็นสระ outdoor กลางแจ้งตรงนี้นะครับ มีทั้งสระผู้ใหญ่ สระเด็ก แล้วก็โซนจากุชิ หรือไม่ได้มาว่ายน้ำก็มานั่งชิลๆริมสระได้นะครับ แล้วก็ที่ชั้นสองของอาคารคลับเฮาส์จะมีห้องฟิตเนสด้วยครับ วางเครื่องเล่นไว้ให้เยอะเลย เวลาที่ลูกบ้านมาออกกำลังกายก็จะเห็นวิวสวนตรงนี้ด้วยครับ
บ้านในโครงการเนี่ยเขาทำออกมาในสไตล์ Modern Mid Century เป็นสไตล์ที่นิยมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีเส้นสายทรงเรขาคณิตเป็นองค์ประกอบด้านหน้า แล้วก็ผสานกับหลังคารูปทรงจั่วเกเบิลดูเข้ากันดีครับ จุดที่สะดุดตามากๆก็คือเรื่องของสีครับ ที่เขาตั้งชื่อโครงการว่า GEMS ก็เลยเกิดเป็นสีต่างๆของอัญมณีมาอยู่ตรงหน้าบ้านทั้งสี่สีครับ และเขาไม่ได้ fix นะว่าบ้าน type ไหนเป็นสีนี้ ใครอยากได้บ้าน type นี้ สีนี้บอกได้เลย เดี๋ยวเขาจัดให้ครับ แล้วก็บ้านจะมีให้เลือกถึง สี่ แบบครับ เริ่มต้นที่บ้านแฝดครับ ชื่อว่าโรส หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร ราคาเริ่ม สี่จุดสามห้า ล้านบาท ที่เหลืออีก สาม แบบเป็นบ้านเดี่ยวครับ ซิทิน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางเมตร เริ่ม ห้าจุดสองเก้า ล้าน อเมส สองร้อยแปด ตารางเมตร เริ่ม หกจุดสี่ห้า ล้าน และแบบใหญ่สุดลาพิส สองร้อยสิบแปด ตารางเมตร ราคาเริ่ม ห้าจุดแปดเก้า ล้าน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูตัวเริ่มต้นกับตัวใหญ่สุด สอง หลังนี้นะ ไปดูกัน
เนี่ยตัวเริ่มต้นโครงการครับ บ้านแฝดที่ชื่อว่าโรสครับ ราคาเริ่ม สี่จุดสามห้า ล้านบาท ซึ่งสิ่งแรกที่ผมอยากพูดถึงของบ้านแฝดในโครงการนี้ก่อนเลยก็คือ ส่วนเชื่อมโยงกับบ้านด้านข้างๆครับ บ้านในโครงการนี้เขาเชื่อมแค่ส่วนคานชั้นหนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่เหลือผนังแยกกันบ้านใครบ้านมันครับ ข้อดีคือเราได้ความเป็นส่วนตัวครับ character จะคล้ายๆกับแบบบ้านเดี่ยวเลยนะฮะ แล้วก็ตัวบ้านในโครงการเนี่ยเป็นแบบก่ออิฐฉาบปูนทุกหลังทุกแบบด้วยนะครับ สามารถปรับฟังก์ชันในตัวบ้านได้นะฮะ ทุบรื้อได้นะครับ อีกอย่างที่น่าสนใจคือเรื่องของขนาดที่ดินครับ โดยปกติแล้วตามกฎหมายนะฮะ บ้านแฝดจะต้องถูกสร้างบนที่ดิน สามสิบห้า ตารางวาขึ้นไปใช่ไหมครับ หลายๆโครงการก็ใช้ที่ดินประมาณไซส์นี้แหละ แต่ว่าที่นี่เขาเริ่มที่ สี่สิบสี่ ตารางวาทุกคน ทำให้เราได้ที่ดินใหญ่ครับ แล้วเรายังสามารถเดินเชื่อมโยงรอบตัวบ้านได้นะครับ เหมือนกับบ้านเดี่ยวเป๊ะๆเลยนะฮะ แล้วก็พอที่ดินใหญ่แบบนี้ทำให้พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเยอะขึ้นด้วยครับ ตัวบ้านเนี่ยได้พื้นที่ใช้สอยมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตรเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับ เดี๋ยวผมขอพูดถึงสเปคของบ้านคร่าวๆก่อนนะฮะว่ามาตรฐานเราได้อะไร อย่างแรกที่ชั้นล่างเราได้กระเบื้องไซส์ หกสิบ หกสิบ นะครับ แล้วก็ความสูงจากพื้นถึงฝ้าสูงนะฮะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรครับ แล้วก็ที่น่าสนใจมากๆนะก็คือกรอบบานประตูหน้าต่างของบ้านในโครงการนี้ทุกแบบบ้านนะครับ เราได้ของแบรนด์ TOSTEM ทั้งหลังเลยนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นแบรนด์พรีเมียมสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ แม้กระทั่งตัวบ้านแฝดก็ได้มาเช่นเดียวกันนะครับ ดีมากๆเลย แล้วก็พูดถึงตัวฟังก์ชันกันบ้างนะครับ ใน area เนี้ยถ้าเราเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่กว้างๆแล้วก็ลึกตั้งแต่ด้านหน้าบ้านจนถึงด้านหลังบ้านด้วยครับ ตรงโซนด้านหน้าบ้านตรงนี้ที่เป็น foyer เราอาจจะวางเป็นชั้นวางของ วางเป็นแว่นกันแดด กระเป๋ากุญแจตรงโซนนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงโซนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นโซน living แหละครับ span ตรงนี้ผมว่าใส่โซฟาชิ้นใหญ่ๆได้เลยนะฮะ ฝั่งตรงข้ามแน่นอนครับเป็นชั้นวางทีวี เพราะว่าเขาติดตั้งพวกตัวปลั๊กไฟระบบแลนไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถไป built-in ตรงนี้เป็นแนวที่เก็บของวางทีวีเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนฝั่งด้านหลังนะฮะยังมีอีกครับ โซนนี้จะเห็นเลยครับว่ากว้างแล้วก็สว่างมากๆครับ ผมว่า area ด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นโซนที่สำหรับวางโต๊ะทานข้าวครับบรรยากาศตรงนี้เนี่ยก็ได้ช่องแสงด้านข้างกับด้านหลังฮะไซส์ของโต๊ะเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่ถึงหก ที่นั่งแล้วแต่ไซส์ของครอบครัวได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะมีมุมต่างๆ คือ character เนี่ยจะเป็นบ้านตัว L ใช่ไหมครับ ขวามือผมเนี่ยที่เห็นว่าเป็นตู้คอน sumer ไฟเนาะ จริงๆ บ้านตัวอย่างนะน่าสนใจคือเขาบิวเป็นหน้าบานปิดเพิ่มนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถทำเป็นชั้นวางหรือว่าห้องเก็บของเพิ่มเติมได้นะ แล้วก็พูดถึงห้องเก็บของบ้านหลังนี้มีห้องเก็บของด้วยนะ แต่เราจะต้องเข้าจากตรงบริเวณโรงรถครับ ตำแหน่งเนี่ยมันจะอยู่ใต้บันไดพอดี แล้วจะบอกว่าเมื่อกี้ไปดูอะไซส์ใหญ่มาก เปิดเข้าไปเนี่ยคนเดินเข้าไปได้เลย เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลย ผมว่ามีห้องเก็บของแบบนี้ค่อนข้างจะสะดวกนะ สามารถเก็บพวกอุปกรณ์ล้างรถทำสวนหรือของใช้ต่างๆในบ้านในห้องนั้นได้เลยนะฮะอ่ะแล้วก็ฝั่งนี้ครับ เวลาเข้ามาตูจากตรงโรงรถมาจะมีห้องน้ำให้ด้วย ห้องน้ำไซส์ใหญ่นะ แยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ด้วยครับ มี shower เผื่อจะทำงานล้างอะไรเล็กๆน้อยๆในห้องน้ำนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนห้องครัวนะครับ แต่ว่าครัวเนี่ยจะไม่ได้กั้นประตูตรงนี้มา เป็นพื้นที่เว้าเข้าไป space ก็สามารถ built in เป็น pantry รูปตัว L ได้นะ เขามีวางตัวระบบท่อน้ำดีน้ำทิ้งให้เรียบร้อยแล้วครับ บันไดดีด้วยทุกคน เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กเดินแน่นเท้ามากๆเลย แล้วก็ที่ชั้นสองเนี่ยตัวพื้นจะเป็น เอส พี ซี นะ ก็กันน้ำแล้วก็กันปลวกได้นะครับ ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเท่าชั้นหนึ่งนะครับ สองจุดเจ็ด เมตร สูงเหมือนเดิม ยกเว้นโซนนี้ครับ โซนนี้ได้ความสูงเป็นพิเศษเลยครับ ตรงนี้คือพื้นที่อเนกประสงค์นะฮะ ที่แล้วแต่เจ้าของบ้านจะจัดเลยว่าจะทำเป็นฟังก์ชันอะไรก็ได้ อย่างเช่นเป็นโซนทำงานส่วนตัว สตูดิโอ มุมนั่งเล่นเกม มุมเทรดหุ้น มุมออกกำลังกายส่วนตัว แล้วแต่สมาชิกในบ้านเลยนะครับ แล้วบรรยากาศอะดูน่าใช้งานมากๆ เพราะว่ามันสว่างโปร่งโล่งครับ มีระเบียงภายนอกตรงนี้ให้ออกไปใช้งานได้ด้วย อยากจะปลูกต้นไม้ วางคอมแอร์ วางชุดโต๊ะก็ใช้งานตรงนี้ได้นะครับ ที่ชั้นเนี้ยเขาจะมีทั้งหมดอยู่ สอง ห้องครับ สอง ห้องใหญ่ทั้งคู่เลย เดี๋ยวผมพาไปดูห้องลูกก่อนอยู่ฝั่งด้านหน้าบ้าน นี่มุมนี้เลย ไซส์ห้องเนี่ยมันจะเป็นแบบรูปตัว L นิดนึงนะ ผมว่าห้องนอนลูกห้องเนี่ยวางเตียง queen size ได้แน่ๆอยู่แล้วครับ เพราะว่า space ตรงนี้มันใหญ่นะฮะ อาจจะวางแบบมุมนึงเป็นมุมแบบโต๊ะทำการบ้านไซส์ใหญ่ๆวางคอมพิวเตอร์ได้ ที่เหลือเนี่ยก็บิวเป็นโซนตู้เสื้อผ้าแต่งตัวไปนะครับ ห้องนี้ได้ช่องแสงค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย ซึ่งเป็นห้องนอนที่ผมว่าอยู่ตั้งแต่เล็กจนโตได้เลยนะครับ แล้วก็อีกห้องนึง Master Bedroom อยู่ฝั่งด้านหลังบ้านครับ ไปดูกันฮะ อ่า อันนี้จะเป็นห้องของคุณพ่อคุณแม่ครับ เป็นห้องหน้ากว้างเท่ากับตัวบ้านเลยครับ แล้วก็พอมันเป็น character หน้ากว้างแบบนี้ผมว่าจัดง่ายนะ ค่อยๆเรียงฟังก์ชันไปก็ได้ครับ ซ้ายมือผมเนี่ยน่าจะเป็นโซนที่วางเตียงนอนครับ วางเตียง king size ได้ ปลายเตียงก็ทำเป็นโซนชั้นวางทีวี ชั้นวางของได้นะครับ ตรงกลางตรงเนี้ยอาจจะทำเป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะเช็คอีมงอีเมลในห้องนี้ได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้แน่นอน ที่เหลือเนี่ยเรามา built-in ตู้เสื้อผ้าในโซนนี้นะฮะ เพราะว่าตำแหน่งจะอยู่ด้านหน้าห้องน้ำครับ มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์หลักๆในห้องน้ำเนี่ยจะเป็นของคอตโต้นะ แล้วก็แยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้ครับ มาต่อที่อีกหลังหนึ่งครับ บ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่สุดของโครงการนี้ที่ชื่อว่าลาพิสครับ บ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบแปด ตารางเมตรครับ สี่ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้น ห้าจุดแปดเก้า ล้านบาทครับ ซึ่ง character ของบ้านเดี่ยวอ่ะเขาจะเป็นบ้านหน้ากว้างนะ และยิ่งเขาทำออกแบบหลังคารูปทรงเป็นหลังคาทรงสูงแบบเนี้ยทำให้บ้านอ่ะดูใหญ่ขึ้นด้วยครับ ตัวบ้านเดี่ยวทั้งสามแบบอาจจะเห็นได้ชัดว่าฝั่งด้านหน้าบ้านเนี่ยเขาจะมีระเบียงใหญ่นะครับ ทั้งสองห้องเลยนะให้ออกไปใช้งานกันได้นะครับ แต่จุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือทางโครงการเขาบอกผมมาว่าสำหรับใครที่มี budget เยอะๆหน่อยเนี่ยคุณสามารถเลือกแปลงที่ที่ดินใหญ่ๆได้ ผมเลยพามาดูแปลงนี้สักหลังหนึ่งฮะ คือปกติตัวบ้านลาพิสเนี่ยไซส์ที่ดินเขาจะเริ่มที่ หกสิบ ตารางวาอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาจะมีให้เลือกไปมากจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวาเลยทุกคน อย่างหลังนี้ที่ผมพามาดูเนี่ยจะเป็นไซส์ที่ดินประมาณสัก แปดสิบ ตารางวากว่าๆสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้พื้นที่ดินด้านข้างบ้านเนี่ยทำเป็นลานให้ลูกๆ ให้น้องหมา หรือว่าจะปลูกต้นไม้เยอะๆ บ่อปลา เขาก็จะมีไซส์ที่ดินใหญ่ๆ แบบนี้ให้เลือกหลายแปลงเหมือนกันครับ มาต่อที่ตัวบ้านเดี่ยวลาพิสกันบ้างนะครับ ทุกคนโถงกลางบ้าน ใหญ่มากๆ เป็นพื้นที่ space รูปตัว L นะฮะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าพื้นที่กว้างขวางช่องแสงเยอะมากๆครับ วิธีการจัดฟังก์ชันน่ะผมว่าเข้าจากประตูหลักด้านหน้ามา area ตรงเนี้ยน่าจะเป็น living area ครับ แต่ว่าพอ space มันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น เราสามารถวางโซฟาไซส์หนาๆ โต๊ะกลาง built-in ชั้นวางทีวีตรงเนี้ยได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็อาจจะมานั่งกันประมาณสัก สี่ห้า คนได้นะครับ แล้วก็มุมฝั่งทางซ้ายมือผมตรงเนี้ยน่าจะเป็นโซนทานข้าวแหละ แต่เมื่อกี้แอบไปดูไอเดียของบ้านตัวอย่างมา น่าสนใจมากๆ คือพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นกึ่งๆ bay window ครับ เว้าเข้ามาได้หน้าต่างเข้ามุม แล้วบ้านตัวอย่างเนี่ยเขา built-in stool แนวยาวไปกับชิดผนังตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็วางโต๊ะเป็นไซส์หกที่นั่งเอาไว้ ซึ่งทำให้เกิดเป็นพื้นที่โต๊ะรับประทานอาหารที่บรรยากาศน่าใช้งานมากๆ เวลาที่เราไม่ได้มากินข้าวนะมุมโต๊ะตรงเนี้ยก็ให้ลูกๆมานั่งทำการบ้าน คุณพ่อคุณแม่มานั่งแบบทำงานเล็กๆน้อยๆโซนนี้บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคนอ่ะมีอีกมุมหนึ่งครับมุมนี้ อย่างที่บอกไปว่า space เขาเป็นรูปทรงตัว L ใช่ไหมครับ พื้นที่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นโซนที่ทำเป็นครัวโชว์ครัวเปิดครัวฝรั่งได้ครับ แล้วมันยังลึกพอให้เราสามารถใส่ island ตรงกลางได้ด้วยนะครับ เรามากินอาหารเล็กๆน้อยๆ breakfast เครื่องดื่มขนมตรงโซนนี้ได้นะครับ ตรงนี้เขาวางงานระบบไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ และไม่ว่าสมาชิกจะอยู่โซนไหนก็ตาม living dining ครัวฝรั่งเนี่ยเรายังมีปฏิสัมพันธ์เชื่อมโยงมุมมองกันได้ บ้านดูกว้างขึ้นด้วย รับแขกได้หลายคนด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับ ออกจากตรงครัวเปิดไปเนี่ย เราจะไปเจอกับ ลานซักล้างขนาดใหญ่ด้านนอกครับ จะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ทางโครงการทำมาให้มาตรฐานเลยนะ ซึ่งถ้าใครอยากจะทำพื้นที่ต่อเติมส่วนขยายเนี่ย จริงๆแล้วทางโครงการเนี่ยเขามีบริการส่วนนี้ด้วยนะ ไปปรึกษาเขาได้นะครับ เขารับทำให้นะฮะ ไอเดียของบ้านตัวอย่างเนี่ยก็อาจจะทำเป็นแบบพื้นที่การใช้งานแบบกึ่งในร่มเพิ่มเติมทำเป็นครัวเสริมส่วนที่สอง หรือออกไปนั่งทานข้าวฝั่งด้านหลังบ้านก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับเข้าไปดูด้านในตัวบ้านนิดนึงนะฮะ ถ้าจากตรงพื้นที่โถงด้านหลังตรงนี้นะครับ เดินย้อนไปฝั่งนี้ เราจะเจอกับ อันนี้เป็นประตูทางเข้าออกจากตรงโรงรถนะฮะ ข้างๆกันมีส่วนของห้องน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีห้องนอนชั้นล่างด้วยทุกคนอ่า เห็นไหมฮะ จะอยู่ตรงมุมด้านหลังบ้านเลยค่อนข้าง private ประมาณนึงนะ ซึ่งถ้าใครใช้เป็นห้องนอนเนี่ยห้องน้ำข้างๆก็ไปอาบน้ำได้นะครับ หรือถ้าใครไม่ได้ใช้เป็นห้องนอนนะฮะ ห้องเนี้เราก็ปรับฟังก์ชันเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องเลี้ยงลูกเล็กตอนช่วงเวลากลางวันก็ได้ครับ มาต่อกันที่ชั้นสองกันครับ ถ้าเราขึ้นมาที่ชั้นบนเนี่ย เราจะเห็นว่าพื้นที่ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นโถงบันไดครับ ที่แจกไปยังฟังก์ชันห้องต่างๆนะ แต่จริงๆแล้วอย่างตรงกลางเนี่ยเราสามารถไป built-in ทำเป็นพวกชั้นวางของเพิ่มเติมก็ได้นะครับ อย่างด้านหลังผมที่เราเห็นมีบานประตูสามบานเนี่ยจะมีสองห้องนอนกับหนึ่งห้องน้ำครับ เท่ากับว่าห้องนอนลูกๆเนี่ยเขาจะมาแชร์ห้องน้ำร่วมกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยปรับ space ของห้องน้ำห้องเนี้ยให้เป็นห้องน้ำไซส์ใหญ่ๆ พื้นที่กว้างๆครับ ห้องนอนลูกๆทั้งสองห้องจริงๆก็ใหญ่นะ อย่างฝั่งด้านหลังจริงๆก็วางเตียง queen size ได้ มี space รอบๆเหลือให้วางเฟอร์นะครับ แต่ฝั่งด้านหน้าเนี่ยจะใหญ่ขึ้นครับ จะเห็นว่าพวกหน้าต่างแล้วก็ประตูตรงระเบียงเนี่ยจะได้เป็นบานใหญ่ๆ ช่องแสงเยอะๆ แล้วก็มีระเบียงภายนอกออกไปใช้งานได้ด้วยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นห้องนอน master ของคุณพ่อคุณแม่ครับ ห้องนี้ก็จะกิน space ตั้งแต่ฝั่งด้านหน้าไปจนถึงฝั่งด้านหลังนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าห้องนี้มีความพิเศษอีกอย่างนึงก็คือ ฝ้าเพดานสูงสอดคล้องกับรูปทรงของหลังคาของตัวบ้านนะครับทำให้มิติของตัวห้องดูกว้างขวางขึ้นด้วยนะฮะมีฟังก์ชันระเบียงภายนอก โซนนี้เป็นโซนวางเตียงปลายเตียงกว้างๆ ด้านหน้าห้องน้ำก็จะเป็นโซนที่ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าได้ เมื่อกี้เจอไอเดียบ้านตัวอย่างเขาแอบไปกั้นประตูไว้ให้ด้วย ก็กลายเป็นห้องแต่งตัวปิดมิดชิดไปเลยนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันครับ มาคุยเรื่องโครงการนี้ช่วงท้ายแบบกระชับไวๆนิดนึงครับ ผมว่าโครงการนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังตามหาบ้านแนวราบ แล้วก็มีงบประมาณไม่สูงมากครับ อยู่ที่ประมาณสัก สี่ ล้านกว่าๆไปจนถึง หก ล้านบาทนะครับ ซึ่งราคาเนี้ยถ้าเราไปซื้อบ้านในเมืองหน่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นสักดอนเมืองแล้วกันครับ ปัจจุบันดอนเมืองบ้านแฝดราคาอยู่ที่ประมาณสัก หก ล้านกว่าบาทครับ บ้านเดี่ยวอยู่ที่ประมาณสัก แปดถึงเก้า ล้านบาทเลยฮะ แต่ว่าโครงการเนี้ยก็อาจจะทำเลเนี่ยไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะ ผมว่าคนที่เดินทางใกล้ๆง่ายๆก็คือโซนนนทบุรีบางบัวทอง บางใหญ่พวกนี้ครับ เดินทางประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ถึงโซนที่ทำงานแล้ว แต่ถ้าใครต้องทำงานในเมืองจริงๆอ่ะ อย่างที่เล่าไปนะฮะว่าเขาก็มีบริการวินรถตู้อยู่ในโครงการเลยนะครับ ก็สามารถเข้าเมืองไปจนถึงโซนหมอชิตจตุจักรได้ ขากลับเนี่ยมีจนถึงประมาณสักสองทุ่มครับ แล้วก็แบบบ้านของเขาเนี่ยจะมีให้เลือกถึง สี่ แบบด้วยกันครับ ช่วงราคาก็เลยมีการแบบซอยราคาได้อีกนิดนึงครับ ซึ่งบางแบบเนี่ยเขาจะเป็น character แบบจอดซ้อนคันนะฮะ ผมว่าไอตัวแบบที่เป็นจอดซ้อนคันน่ะน่าจะเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีรถคันเดียวเป็นหลักมากกว่า เราไม่ต้องมาเลื่อนเข้าเลื่อนออกบ่อยๆครับ แต่ข้อดีของโครงการเนี่ยผมว่าอยู่ที่เรื่องของผืนที่ดินกับพื้นที่ใช้สอยครับ ผืนที่ดินของบ้านแฝดเริ่ม สี่สิบสี่ วาครับ ถ้าเป็นในเมืองเนี่ยเขาใช้กันอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด ตารางวา หรืออย่างบ้านเดี่ยวเนี่ยที่นี่ก็เริ่มที่ หกสิบ ตารางวาครับ ให้ที่ดินมาใหญ่นะ พื้นที่บ้านก็ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็เซอร์ไพรส์ผมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสเปควัสดุบ้านให้มาจัดเต็มมากๆ ทุกแบบบ้านก่ออิฐฉาบปูนนะฮะ แล้วก็กรอบบานประตูหน้าต่าง ทุกแบบบ้านทั้งหลังได้ของ TOSTEM ถือว่าโหดมากๆ ใครชอบสเปคคุ้มๆ ที่นี่ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบดูรีวิวบ้านหรือว่าคอนโดโครงการไหนนะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะ ช่องเนิร์ดบ้านครับ ถือเป็นแรงสนับสนุนให้ผมได้มาทำรีวิวแบบนี้ได้ทุกสัปดาห์นั่นเองครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ